ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรง ตรงกับวันวิสาขบูชา คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้ระวังจะตกงาน เพราะทำงานแบบไม่จริงจัง หรือไม่ทุ่มเท ทำให้นายจ้างของคุณรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าที่จะจ้างคุณต่อ ให้เพิ่มความกระตือรือร้น อย่าเลือกทำแต่งานสบาย หรือเกี่ยงงานหนัก จะทำให้ถูกเพ่งเล็งได้ ส่วนคนค้าขาย วันนี้ไม่ขยัน ก็คงจะก้าวหน้าได้ยาก การเงิน มีเกณฑ์จะได้ใช้เงินในการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตให้ดีขึ้น หรือแม้แต่การใช้เงินในการเดินทางท่องเที่ยว วันนี้การเงินไม่ได้หวือหวา มีเข้ามากหรือออกมาก แต่ก็จะมีสิ่งที่จำเป็น เข้ามาให้ต้องเสียเงิน ธุรกิจทางน้ำ เกี่ยวกับของเหลว จะทำเงินได้มากในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างเดินทาง หรือในระหว่างการทำงาน ที่ต้องออกนอกสถานที่ วันนี้มีเสน่ห์ดี ยิ่งหากคุณเป็นคนร่าเริง กระตือรือร้น ก็จะมีคนเข้ามาสนใจมาก วันนี้ให้แจกยิ้มเข้าไว้ รับรองไม่เหงา ส่วนคนมีครอบครัว อาจต้องแยกจากกันสักพักเพราะเรื่องงาน สีมงคล สีชมพู เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณลุยงานหนัก ไม่สนใจใครหน้าไหน ความมั่นใจเต็มที่ และเดินหน้าเต็มกำลัง อยากได้ต้องได้ เลยอาจจะพบกับปัญหาการถูกหมั่นไส้ ถูกอิจฉา ให้ระวังอย่าข้ามหัวผู้ใหญ่ หรือเจ้าถิ่น อาจจะทำให้เกิดปัญหายืดยาวได้ การเงิน เงินที่คุณคาดหวัง กำลังจะเข้ามาให้คุณยิ้มได้ จะได้รับโชคเป็นเงินทองของมีค่า ได้โชคลาภจากเด็กในครอบครัว ได้เงินรับขวัญ งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กเล็ก หรืองานที่กำลังเริ่มต้นใหม่ จะทำเงินได้ดีมากในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณจะมีโชคจากครอบครัว อาจได้รับมรดก หรือได้รับข่าวดีต่างๆ เช่น คนในครอบครัวหายจากอาการป่วย หรือประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง ส่วนคนโสด ครอบครัวจะมีส่วนผลักดัน ให้คุณพบกับคนที่ใช่ ขอให้เชื่อคนในครอบครัว ที่รักและหวังดีกับคุณอย่างแท้จริง สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ความรักราบรื่น เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน จะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือคู่ค้า อาจมีการโต้เถียง มีความรุนแรง จะพบความยุ่งยากในงานที่ทำ แก้ปัญหาไม่ตก มีเกณฑ์ถูกฟ้อง เป็นคดีความ ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายใดๆเป็นอันขาด การเงิน คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องการเงิน มักจะทำอะไรอย่างที่ใจต้องการพอใจมากกว่า โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้คุณเป็นคนที่มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ ใครๆจึงอยากจะลงทุนร่วมหุ้นกับคุณ การเงินไม่ได้ขาดมือ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามามากนัก ความรักและครอบครัว ความรักต้องเลือก บางทีคุณก็เลือกไม่ได้ คุณจะมีเสน่ห์ แต่ก็จะหวั่นไหวง่าย คนมีคู่แล้ว จึงควรระวังไว้บ้าง บางคนจะพบรักทางไกล หรือรักออนไลน์ ให้ดูๆกันไปก่อน อย่าเพิ่งให้ใจ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานคือเงิน เงินคืองาน งานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว งานค้าขาย งานฝีมือต่างๆ จะโดดเด่นก้าวหน้าดีมาก จะมีโชคในงาน คุณยิ่งขยัน ความสำเร็จก็จะยิ่งมาถึงเร็ว คุณมีความมั่นใจดีมาก และสามารถประสบความสำเร็จในงานทุกแขนงได้ด้วยตัวเอง การเงิน วันนี้อาจจะมีเงินฟลุกๆที่ทำให้คุณยิ้มได้ ยิ่งเป็นงานหรือการติดต่อจากต่างประเทศจะทำเงินให้กับคุณมากเป็นพิเศษ ดวงการเสี่ยงโชคของคุณก็ดีกว่าวันอื่นๆ ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงินแก่คุณ การเงินลื่นไหล และต่อยอดออกดอกออกผลเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว คนที่คบหากันอยู่ ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้ด้วยดี วันนี้เหมาะกับการพาคนรักเข้าไปทำความรู้จักกับคนในครอบครัว จะได้รับความเมตตาเป็นอย่างดี คนมีครอบครัวจะมีชีวิตชีวา มีความสุข หรือได้รับมรดก สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมจากคนทั่วไป เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณจะสนุกสนานในการทำงานที่คุณรัก มีความกระตือรือร้น และเป็นคนสร้างบรรยากาศในการทำงานให้กระฉับกระเฉง งานที่ทำจะดำเนินไปได้ด้วยดี และโดดเด่น ในด้านการงานที่มีการเดินทาง บางคนจะมีฤกษ์วันนี้ ในการเปิดกิจการใหม่ งานที่ทำอยู่แล้วมั่นคงดีขึ้น การเงิน คุณใช้เงินเก่งมาก จึงทำให้ไม่มีเหลือเก็บ แต่เพราะความสามารถในการทำงานที่โดดเด่นของคุณ ทำให้คุณหาเงินได้มาก คนที่มีธุรกิจส่วนตัว รายได้จะมีเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ การเงินไม่ติดขัด แต่ก็ขอให้แบ่งเก็บออมบ้าง ความรักและครอบครัว วันนี้ให้ระวังการถูกหลอกให้รัก ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้คุณลุ่มหลง แต่แฝงกลโกง หวังผลเพื่อเอาเปรียบคุณ จะพบกับคนที่ไม่จริงใจที่จะสร้างปัญหา หากคุณเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือหลงเสน่ห์เข้า คนรัก คู่ครอง ให้ระวังความซุกซนของคนรักของคุณไว้ด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานที่คุณต้องทำอยู่ในทุกแขนงจะยังไม่มีความแน่นอนมั่นคงคุณรู้สึกถึงความไม่แน่นอนของสถานการณ์ในการทำงานหวั่นใจว่าจะตกงานหรืองานที่ต้องมีการตกลงทำสัญญากับคู่ค้าจะล้มได้อย่างไรก็ให้มีสติให้มากหากคุณทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ท้องถนนเพราะจะเกิดอุบัติเหตุหรือกระทบกระทั่งกันได้ง่าย การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินสนับสนุนจากสถาบันการเงินกองทุนเพื่อใช้ในการดำเนินงานที่คุณทำอยู่แต่ให้ระมัดระวังการเกิดคดีความทางแพ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองไว้ด้วยหากมีลูกหนี้วันนี้เหมาะแก่การเข้าไปทวงถาม ความรักและครอบครัว อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจแม้ความรักจะทำให้ใจคุณหวั่นไหวแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตอาจใช้เวลาสักพักในการทำใจแต่อย่าปล่อยให้ความเศร้าครอบงำใจนานเกินไปคนมีครอบครัวยังมีคนที่รักและห่วงใยคุณอยู่ สีมงคลสีเทาสีบรอนซ์สีควันบุหรี่เสริมความน่าเลื่อมใสสมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและความร่าเริงใจ ทิศมงคลทิศตะวันออกเฉียงใต้ส่งเสริมกำลังใจความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน จะมีข่าวดีเรื่องงานอาจได้งานใหม่หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานดูแลเด็กและผู้สูงอายุจะโดดเด่นและก้าวหน้าเป็นพิเศษคุณมีลางสังหรณ์ที่ดีทำให้คุณมักจะเอาตัวรอดได้ดีกว่าผู้อื่น การเงิน การเงินคล่องมือดีไม่ติดขัดอะไรคุณจะหาเงินเก่งและหาได้มากกว่าทุกวันแต่ก็มักจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายประจำและค่าใช้จ่ายจรที่เป็นของที่คุณอยากได้มานานหรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของคุณเอง ความรักและครอบครัว รักที่ฟูมฟักกันมาอย่างยาวนานจะถึงเวลาที่รอคอยอาจจะได้มีการตกลงแต่งงานวาดอนาคตกันอย่างจริงจังคนที่จีบใครอยู่ความพยายามของคุณจะเริ่มเห็นผลชีวิตรักสดใสและราบรื่น สีมงคลสีชมพูสีม่วงอ่อนเสริมสง่าราศีความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำวาสนาและโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคลทิศตะวันออกเสริมความน่าเกรงขามความเด็ดขาดและอำนาจในการสั่งการ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน จะมีข่าวดีเรื่องงานใหม่ หรืองานที่คุณคาดหวังไว้ จะประสบความสำเร็จ ซึ่งจะทำให้คุณก้าวขึ้นสูงไปอีกระดับหนึ่ง วันนี้ งานที่ทำอยู่ จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ การเข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม จะเป็นสิ่งที่สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ การเงิน มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความละเอียดอ่อน หรืองานฝีมือที่สวยงาม จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้มาก บางคนจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากผู้อุปถัมภ์ลับๆอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณค่อนข้างจริงจังกับความรัก หากพบใครที่มีอายุมากกว่า มีบุคลิกที่จริงจังเช่นกัน ก็อาจจะเปิดโอกาสดูใจกันก่อน ส่วนคนมีคู่ ความรักมีความสุข ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในครอบครัว สุขภาพคนในครอบครัวแข็งแรง ที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม เวลามงคล 21 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา 30 นาที